เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 59 หน้า 13 ถึงหน้า 24 เสตเกตชาดก ว่าด้วยคนที่ได้ชื่อว่าเป็นทิศพ่อเอ๋ยพ่ออย่าโกรธเลยเพราะความโกรธไม่ดีทิศที่เจ้ายังไม่เห็นและยังไม่ได้ยินมีเป็นอันมากพ่อเสตเกตเอ๋ยมารดาบิดาก็เป็นทิศทิศหนึ่งบัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญอาจารย์เรียกว่าเป็นทิศทิศหนึ่งคฤหัสถ์ทั้งหลายเป็นผู้ถวายข้าวน้ำและผ้านุ่งห่มส่วนสมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้เรียกร้องบัณฑิตทั้งหลายเรียกสมณะและพราหมณ์แม้นั้นว่าเป็นทิศทิศหนึ่งพ่อเสตเกตเอ๋ยทิศนี้เป็นยอดทิศเพราะสัตว์ทั้งหลายผู้มีทุกข์ไปถึงแล้วจะมีความสุขชฎิลเหล่าใดผู้นุ่งหนังสัตว์ที่แข็งกระด้างมีฟันสกกระปกมีรูปร่างเศร้าหมองร่ายมนอยู่ชฎิลเหล่านั้นดำรงอยู่ในความเพียรของมนุษย์รู้โลกนี้แล้วจะพ้นจากอบายหรือไม่หนอข้าแต่มหาราชเจ้าผู้ใดเป็นพหูสูตรคงแก่เรียนแต่ทำบาปกรรมไว้ไม่ประพฤติธรรมเลยผู้นั้นถึงจะมีเวทมนต์ตั้งพันอาศัยเวทมนต์นั้นแต่ไม่ถึงจรณะก็ไม่พ้นทุกข์คนแม้มีเวทมนต์ตั้งพันอาศัยเวทมนต์นั้นแต่ยังไม่ถึงจรณะยังไม่พ้นทุกข์อาตมาภาพเข้าใจว่าพระเวททั้งหลายเป็นสิ่งที่ไร้ผลจรณะคือการสำรวมอย่างดีเท่านั้นแหละเป็นของจริงพระเวทไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่มีผลเลยจรณะคือการสำรวมระวังเท่านั้นเป็นของจริงก็หาไม่ได้คนอาศัยพระเวทแล้วได้รับเกียรติก็มีผู้ฝึกตนแล้วด้วยจรณะจะบรรลุความสงบได้จบเสตเกตชาดกที่สอง อรรถกถาเสตเกตชาดกที่สองพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปารภภิกษุผู้โกหกจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่ามาตาตะกุญชินะหิสาธุโกโทดังนี้ เรื่องปัจจุบันจักมีชัดในกุฏาละชาดกได้ยินว่าเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกในนครพาราณสีสอนมนมานพ500 คนหัวหน้ามานพเหล่านั้นชื่อว่าเสตเกตเป็นมานพเกิดในสกุลอุทิจพราหมณ์เขาได้มีมานะมากเพราะอาศัยชาติตระกูลอยู่มาวันหนึ่งเขาออกจากพระนครไปพร้อมกับมานพอื่นๆได้เห็นจันทานคนหนึ่งกำลังเข้าพระนครจึงถามว่าเจ้าเป็นใคร เมื่อเขาตอบว่าเป็นจันทานจึงพูดว่าฉิบหายไอ้จันทานกาลกณีเอ็งจงไปใต้ลมดังนี้เพราะกลัวลมที่พัดผ่านตัวของเขาจะมากระทบร่างของตนแล้วได้ไปเหนือลมโดยเร็วแต่คนจันทานเดินเร็วกว่าจึงได้ไปยืนเหนือลมเขา เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนั้นมานพนั้นก็ได้ด่าแช่งเขาอย่างหนักว่าฉิบหายไอ้ถ่อยกาลกณีคนจันทานครั้นได้ฟังคำนั้นแล้วจึงถามว่าคุณเป็นใครเสตเกตพราหมณ์กล่าวว่าฉันเป็นพราหมณ์มานพสิคนจันทานกล่าวว่าเป็นพราหมณ์ก็เป็นไม่ว่าแต่คุณสามารถจะตอบปัญหาที่ผมถามได้ไหมเสตเกตพราหมณ์กล่าวว่าเออได้สิคนจันทานกล่าวว่าถ้าแม้ว่าคุณไม่สามารถตอบได้ไซผมจะให้คุณลอดวางขาผมเขาตรึกตรองดูตัวเองแล้วพูดว่าแกถามได้บุตรคนจันทานให้บริษัทเพื่อนของมานพนั้นยึดถือถ้อยคำสัญญานั้นแล้วถามปัญหาว่าข้าแต่ท่านมานพธรรมดาทิศมีเท่าไรเสตเกตพราหมณ์กล่าวว่าธรรมดาทิศมีสี่มีทิศตะวันออกเป็นต้นคนจันทานพูดว่าผมไม่ได้ถามคุณถึงทิศนั้นแม้เท่านี้คุณก็ไม่รู้ยังรังเกียจลมที่พัดผ่านตัวผมแล้วจับคอเขาโน้มลงมาลอดหว่างขาของตนมานพทั้งหลายได้บอกพฤติการนั้นแก่อาจารย์อาจารย์ครั้นฟังคำนั้นแล้วจึงถามเขาว่าพ่อเสตเกตจริงไหม ได้ทราบว่าเจ้าถูกคนจันทานให้ลอดหว่างขา มานพตอบว่าจริงอาจารย์ลูกของอีทาสีจันทานนั้นว่าผมว่าแม้เพียงแต่ทิศคุณก็ไม่รู้แล้วให้ผมลอดหว่างขาของตนทีนี้ผมเห็นมันแล้วจักแก้แค้นมันโกรธแล้วด่าแช่งลูกคนจันทานครั้งนั้นอาจารย์เมื่อโอวาทเขาว่าพ่อเสตเกตเอ๋ยเจ้าอย่าโกรธเขา ลูกคนจันทานเป็นบัณฑิตเขาไม่ได้ถามเจ้าถึงทิศนั้นแต่เขาถามถึงทิศอื่นก็ทิศที่เจ้ายังไม่เห็นไม่ได้ยินและยังไม่รู้นั่นแหละมีมากกว่าทิศที่เจ้าได้เห็นได้ยินและได้รู้มาแล้วดังนี้แล้วจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาไว้ว่าพ่อเอ๋ยพ่ออย่าโกรธเลยเพราะความโกรธไม่ดีทิศที่เจ้ายังไม่เห็นและยังไม่ได้ยินมีเป็นอันมากพ่อเสตเกตเอ๋ยมารดาบิดาก็เป็นทิศทิศหนึ่งบัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญอาจารย์เรียกว่าเป็นทิศทิศหนึ่งคฤหัสถ์ทั้งหลายเป็นผู้ถวายข้าวน้ำและผ้านุ่งห่มส่วนสมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้เรียกร้องบัณฑิตทั้งหลายเรียกสมณะและพราหมณ์แม้นั้นว่าเป็นทิศทิศหนึ่ง พ่อเสตเกตเอ๋ยทิศนี้เป็นยอดทิศเพราะสัตว์ทั้งหลายผู้มีทุกข์ไปถึงแล้วจะมีความสุขบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านะหิสาธุโกโทความว่าธรรมดาความโกรธเมื่อเกิดขึ้นย่อมไม่ให้รู้คำสุภาษิตและทุพภาษิตประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ความเกื้อกูลและไม่เกื้อกูลเพราะฉะนั้นความโกรธจึงไม่ดีเลยบทว่าพหุมปิเตอธิฏฐังความว่าอาจารย์กล่าวว่าทิศที่เจ้ายังไม่ได้เห็นด้วยตาและยังไม่ได้ยินด้วยหูยังมีมากกว่าทิศเหล่านั้นคือมารดาบิดาผู้ชื่อว่ากลายเป็นทิศเบื้องหน้าคือตะวันออกเพราะเกิดก่อนกว่าบุตรทั้งหลายบทว่าอาจริยมาหุทิสตังปสัทถาความว่าพระอริยะเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกล่าวแล้วคือบอกได้แก่แสดงหรือพูดว่าแม้อาจารย์ทั้งหลายผู้ถูกสรรเสริญว่าเป็นทิศทิศหนึ่งคือเป็นทิศเบื้องขวาเพราะเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาคือการเคารพบทว่าอาคาริโนได้แก่คฤหัสถ์นั่นเองบทว่าอนินนะปานะวัฏฐาได้แก่เป็นผู้ให้ข้าวเป็นผู้ให้น้ำและเป็นผู้ให้ผ้านุ่งห่มบทว่าอวหายิกาได้แก่เป็นผู้ร้องนิมนต์ว่านิมนต์มาเถิดนิมนต์รับไทยธรรมบทว่าตัมปิทิสังวทันติความว่าพระอริยะเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเรียกแม้ผู้นั้นว่าเป็นทิศนั้นทิศหนึ่งด้วยบทนี้อาจารย์แสดงว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายผู้ถวายปัจจัยสี่ชื่อว่าเป็นทิศนั้นเพราะเป็นผู้ที่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ทรงธรรมจะต้องเข้าไปหาโดยเรียกร้องปัจจัยสี่อีกนัยยะหนึ่งสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ทรงธรรมชื่อว่าผู้เรียกร้องคืออวหายิกะเพราะเรียกร้องคุณความดีสูงสูงขึ้นไปมาให้โดยความหมายว่าเป็นผู้ให้ซึ่งสวรรค์ในชกามาวจรแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายเหล่านั้นผู้ถวายข้าวน้ำและผ้านุ่งห่มด้วยบทว่าตัมปิทิสังวทันติท่านอาจารย์แสดงว่าพระอริยะเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเรียกแม้สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมนั้นว่าชื่อว่าเป็นทิศเบื้องบนสมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าคือทิศตะวันออกอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวาคือทิศใต้บุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลังคือทิศตะวันตกมิตรและอำมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้ายคือทิศเหนือทาสและกรรมกรเป็นทิศเบื้องล่างสมณะและพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบนคฤหัสถ์ในตระกูลผู้ไม่ประมาทควรนมัสการทิศเหล่านี้ ก็คำว่าเอสาทิสานี้อาจารย์กล่าวหมายเอาพระนิพพานเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นทุกข์เพราะทุกข์นานับประการมีความเกิดเป็นต้นบรรลุพระนิพพานนั้นแล้วจะหมดทุกข์คือเป็นผู้มีความสุขและทิศนี้นั่นเองคือพระนิพพานชื่อว่าเป็นทิศที่สัตว์ทั้งหลายไม่เคยไปแล้วอันหนึ่งด้วยคำว่าเอสาทิสานั้นนั่นเองอาจารย์จึงกล่าวถึงพระนิพพานว่าเป็นทิศชั้นยอดสมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ประสงค์จะไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปคือพระนิพพานต้องตามรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองภาชนะน้ำมันที่เต็มเสมอขอบปากไม่มีพร่องไว้ฉะนั้นพระมหาสัตว์บอกทิศทั้งหลายแก่มานพด้วยอาการอย่างนี้แต่มานพคิดเสียใจว่าเราถูกคนจันทานให้ลอดวางขาละอายเพื่อนจึงไม่อยู่ในที่นั้นไปยังเมืองตักกะศิลาเรียนศิลปะทุกอย่างในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกจบแล้วอาจารย์อนุญาตให้ไปจึงออกจากเมืองตักกะศิลาเที่ยวหาเรียนศิลปะของทุกลัทธิเข้าไปถึงบ้านชายแดนแห่งหนึ่งอาศัยบ้านนั้นอยู่เห็นดาบส500รูปจึงบวชในสำนักของท่านแล้วเรียนศิลปะบ้างมนต์บ้างจรณะบ้างที่ท่านเหล่านั้นรู้ได้เป็นหัวหน้าคณะมีดาบสเหล่านั้นห้อมล้อมไปยังนครพาราณสีรุ่งขึ้นไปเที่ยวภิกขาจารได้ไปถึงพระลานหลวงพระราชาทรงเลื่อมใสในอิริยาบถของดาบสทั้งหลายนิมนต์ให้ฉันภายในพระนิเวศแล้วทรงให้ท่านเหล่านี้พำนักอยู่ในพระราชอุทยานของพระองค์อยู่มาวันหนึ่งพระองค์ทรงอังคาสดาบสทั้งหลายแล้วตรัสว่า วันนี้เวลาเย็นโยมจะไปพระราชอุทยานไหว้พระคุณเจ้าทั้งหลาย เสตเกตดาบสได้ไปยังพระราชอุทยานแล้วประชุมดาบสพูดว่าดูก่อนสหายร่วมชีวิตทั้งหลายวันนี้พระราชาจักเสด็จมาท่านชี้แจงว่าธรรมดาพระราชาทั้งหลายทรงโปรดปรานครั้งเดียวก็สามารถให้คนดำรงชีพอยู่เป็นได้ชั่วอายุ วันนี้ขอให้พวกเราบางคนเดินเป็นกลุ่มๆไปบางพวกนอนบนหนามบางพวกบำเพ็ญตบะห้าอย่างบางพวกประกอบความเพียรวิธีกระยงเท้าบางพวกลงน้ำบางพวกสาธยายมนต์ดังนี้แล้วตัวท่านเองนั่งบนตั่งที่ไม่มีพนักพิงที่ประตูบรรณศาลาวางคัมภีร์หนึ่งคัมภีร์ที่รุ่งเรืองด้วยรงคะเบญจวรรณแวววาวไว้บนกากะเยียที่มีสีงดงามแล้วแก้ปัญหาที่มานพ 4-5 คนซักถามมา ขณะนั้นพระราชาเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นดาบสเหล่านั้นบำเพ็ญมิจฉาตบะคือตบะผิดพอพระราชหฤทัยจึงเสด็จเข้าไปหาเสตเกตดาบสทรงไหว้แล้วประทับนั่งณที่สมควรข้างหนึ่งเมื่อทรงปราศัยกับท่านปุโรหิตจึงได้ตรัสคาถาที่สามว่าชฎิลเหล่าใดเป็นผู้นุ่งหนังสัตว์ที่แข็งกระด้างมีฟันสกกระปกมีรูปร่างเศร้าหมองร่ายมนอยู่ชฎิลเหล่านั้นดำรงอยู่ในความเพียรของมนุษย์รู้โลกนี้แล้วจะพ้นจากอบายหรือไม่หนอ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าคาราชินาได้แก่ผู้นุ่งห่มหนังสัตว์ที่มีกีบเล็บ บทว่าปังกทันตาได้แก่มีฟันมีขี้ฟันเคลอะเพราะไม่ได้สีฟันบทว่า ทุมุขรูปาได้แก่มีผ้านุ่งผ้าห่มปอนไม่ได้ซักไม่ได้ตกแต่งคือเว้นจากระเบียบของหอมและเครื่องลูบไล้มีอธิบายว่าได้แก่มีรูปร่างมอมแมมบทว่าเยเมปชันติความว่าชฎิลเหล่านี้ได้ร่ายมนอยู่บทว่ามานุสิเกปโยเคความว่าดำรงอยู่แล้วความเพียรที่คนทั้งหลายต้องทำกันบทว่าอิทังวิทูปริมุตตาอปายาความว่าถามว่าฤาษีเหล่านั้นครั้นตั้งอยู่ในความเพียรรู้โลกนี้แล้วคือทำให้ปรากฏแล้วจะพ้นจากอบายทั้งสี่ได้หรือไม่หนอปุโรหิตฟังพระดำรัสนั้นแล้วได้ทูลคาถาที่สี่ว่าข้าแต่มหาราชเจ้าผู้ใดเป็นพหูสูตรคงแก่เรียนทำบาปกรรมไว้ไม่ประพฤติธรรมเลยผู้นั้นถึงจะมีเวทมนต์ตั้งพันอาศัยเวทมนต์นั้นแต่ไม่ถึงจรณะก็ไม่พ้นทุกข์บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากริตวาได้แก่กัดวาแปลว่าทำแล้วบทว่าจรณังได้แก่สมาบัติ8พร้อมด้วยศีลมีคำอธิบายไว้ว่าข้าแต่มหาราชเจ้าผู้ใดสำคัญว่าเราเป็นพหูสูตรแม้มีความรู้ตั้งพันแต่ไม่ประพฤติสุจริตสามอย่างทำแต่บาปอย่างเดียวผู้นั้นครั้นทำบาปกรรมเหล่านั้นแล้วอาศัยความเป็นพหูสูตรนั้นแต่ไม่บรรลุจรณะกล่าวคือศีลและสมาบัติก็คงไม่พ้นทุกข์คือไม่พ้นจากอบายทุกข์ไปได้เลย พระราชาครั้นทรงสดับคำนั้นแล้วทรงนำไปแล้วซึ่งความเลื่อมใสในดาบสทั้งหลาย ลำดับนั้นเสตเกตดาบสจึงคิดว่าพระราชานี้ได้เกิดความเลื่อมใสในดาบสทั้งหลายแล้วแต่ปุโรหิตคนนี้บั่นทอนความเลื่อมใสนั้นเหมือนเอามีดฟันเราควรจะทูลกับพระราชานั้นท่านเมื่อทูลกับพระราชาได้ถวายพระพรคาถาที่ห้าว่าคนแม้มีเวทมนต์ตั้งพันอาศัยเวทมนต์นั้นแต่ยังไม่ถึงจรณะก็ยังไม่พ้นทุกข์อาตมาภาพเข้าใจว่าพระเวททั้งหลายเป็นสิ่งที่ไร้ผลจรณะคือการสำรวมดีเท่านั้นแหละเป็นของจริงคาถานั้นมีเนื้อความดังต่อไปนี้ว่าแม้ผู้มีเวทมนต์ตั้งพันบทอาศัยความเป็นพหูสูตรนั้นแต่ยังไม่บรรลุจรณะก็จะเปลื้องตนออกจากทุกข์ไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นอาตมาภาพจึงเข้าใจว่าพระเวทสามคัมภีร์เป็นสิ่งที่ไร้ผลจรณะที่มีศีลอิงสมาบัติ8เท่านั้นเป็นของจริง ปุโรหิตได้ฟังคำนั้นแล้วได้กล่าวคาถาที่6ว่า พระเวทไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่มีผลเลยจรณะคือการสำรวมระวังเท่านั้นเป็นของจริงก็หามิได้คนอาศัยพระเวทแล้วได้รับเกียรติก็มีผู้ฝึกตนแล้วด้วยจรณะ จะบรรลุความสงบได้ คาถานั้นมีเนื้อความดังต่อไปนี้คือไม่ใช่พระเวทสามอย่างไม่มีผลไม่เฉพาะจรณะคือการสำรวมระวังเท่านั้นเป็นของจริงคือดีกว่าได้แก่สูงสุดหมายความว่าประเสริฐเพราะเหตุไรเพราะคนอาศัยพระเวทคืออาศัยพระเวทสามอย่างได้รับเพียงเกียรติเพียงยศเพียงลาภเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นยิ่งกว่านี้เพราะฉะนั้นพระเวทเหล่านั้นจึงชื่อว่าไม่มีผล บทว่าสันตังปุเนติจรเนนะทันโตได้แก่ผู้ฝึกตนด้วยจรณะแล้วจะบรรลุความสงบได้ความว่าผู้ตั้งอยู่ในศีลแล้วให้สมาบัติเกิดขึ้นเจริญวิปัสสนามีสมาบัติเป็นปทัฏฐานย่อมบรรลุความสงบโดยส่วนเดียวคือธรรมอย่างเอกที่มีชื่อว่าพระนิพพานปุโรหิตหักล้างคำของท่านเสตเกตดาบทอย่างนี้แล้วได้ทำดาบทเหล่านั้นทั้งหมดให้เป็นคฤหัสถ์คือให้สึกให้ถือโล่และอาวุธจักให้เป็นการกชนเป็นทหารหมู่ใหญ่ให้ทำการบำรุงพระราชาได้ทราบว่านี้คือวงของการกชนหมู่ใหญ่ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่าเสตเกตดาบทในครั้งนั้นได้แก่ภิกษุผู้โกหกในบัดนี้บุตรของคนจันทานในครั้งนั้นได้แก่พระสารีบุตรในบัดนี้ส่วนปุโรหิตได้แก่เราตถาคตชนี้แลจบอรรถกถาเสตเกตชาดกที่สอง